เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Yohahahello กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็กลับมาในช่วงของหลังสงกรานต์นะครับ ผมก็หวังว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะมีสุขภาพที่ดีนะครับผมแล้วก็กลับมาจากการเล่นสงกรานต์ได้อย่างปลอดภัยนะครับผมช่วงนี้อันตรายมาก วันนี้นะครับผมก็กลับมากับของเล่นของ Kamen Rider Geats กันอีกแล้วนะครับผมหลังจากที่หายหน้าหายตาไปกับ Geats ไปไม่นาน <laughs> ซึ่งครั้งนี้เนี่ย ก็จะเป็นชิ้นนี้นะครับผมจะเป็น Premium ดี เอ็กซ์ Memorial JYAMATO Buckle นะครับผมหรือว่า JYAMATO Buckle นั่นแหละเออถูกแล้ว นะครับผมเป็น Rest Buckle เอ้ยเป็น Buckle นะครับผมที่ใช้แปลงร่างเป็น JYAMATO Rider แล้วก็อ่า Buffa JYAMATO Form แล้วก็ Zombie JYAMATO Form นะครับผม ด้านหน้ากล่องเนี่ยก็จะเป็น Silhouette นะเป็นเงาเห็นไหมของ อ่า Buckle นะครับผมแล้วก็มีชื่อสินค้านะมีตราของ Geats Bandai Namco นะครับผม Bandai แล้วก็เป็นหน้าของ Buffa นะครับผมร่าง Jyamato ที่จริงผมอยากให้มันเป็น JYAMATO Rider มากกว่านะเพราะว่าคนใช้หลักมันคือตัว Jyamato เองถูกไหม แล้วผมก็คิดว่าเออด้านหน้าเป็นแบบนี้ด้านหลังคงเป็น Jyamato แต่ว่า ด้านหลังเป็น แบบนี้ นะครับผมแล้วก็เป็น Desire Card นะด้านข้างก็เป็นอันนี้ปกตินะครับเป็นชื่อ Rest Buckle นะกล่องเล็กมากๆนะเทียบกับมือผมเนี่ยดูดิเออขณะที่ตัว ดี เอ็กซ์ ปกติเนี่ย กล่องมันยาวกว่านี้นะครับผม แล้วก็ให้ Core ไอ ดี มาด้วย แต่ว่าอันนี้เนี่ยไซส์มันก็ พอที่จะยัด Core ไอ ดี เข้ามาได้เหมือนกันแล้วทำไมไม่ทำไซส์นี้ตั้งแต่แรกนะเกือบจะเท่ากับตัว Core ไอ ดี ไอ ดี Core ที่เป็น บี จี เอ็ม แล้วนะครับผมด้านล่างเป็นแบบนี้ นะ ก็หน้ากล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ของในกล่องนะครับผมก็จะเป็นแค่เจ้าตัว JYAMATO Buckle อย่างเดียวเลยนะครับไม่มี Core ไอ ดี ไอ ดี Core นะครับผมเนี่ยอย่างนี้เลย ผมไม่มีตัว ดี เอ็กซ์ มาเปรียบเทียบเพราะว่าขายไปแล้วระหว่างเรื่องนะครับผมก็ไม่คิดว่าจะชอบ Geats ขนาดนี้ก็เลยขายไป นะครับจะได้อยู่เหมือนกันนะตัวนี้น่าจะขายไปเฉพาะตัว Buckle แล้วเก็บ Core ไอ ดี ไว้นะครับผมอันนี้ก็ไม่มี Core ไอ ดี แล้วแต่ว่าจะเล่นกับตัวตัว สีดำ blank ที่เขาให้แถมมากับตัวเก่าแล้วกันเหมือนกับ ดี เอ็กซ์ เลยนะครับผมทั้งการลงสีทั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจะเพิ่มปุ่มข้างบนมานะครับผมเป็นพวกเสียงเอฟเฟกต์กับเสียงแสดงอะไรอย่างนี้นะครับผม ตรงเถาวัลย์ก็จะมีแบบ weathering dry brush มาแบบสีน้ำตาล นะครับตามซอกตามอะไรอย่างนี้นะก็จะเลอะๆเคลอะๆหน่อย นะครับผม feel เหมือนแบบธรรมชาติเถาวัลย์อะไรอย่างนี้นะด้านหลังก็จะเป็น อย่างนี้นะครับผมแล้วก็เหมือนตรงนี้มันจะไอ้นี่แล้วใช่ไหมเลื่อนมาข้างหน้าแทนใช่ไหมถ้าเทียบกับ Wrist Buckle อันอื่นๆเนี่ยมันจะไปอยู่ด้านหลังเนี่ยเทียบกับ Buckle อื่นๆมันจะไปอยู่ด้านหลังเห็นปะแล้วพอกดปุ๊บมันถึงจะไปด้านหน้าอันนี้คือมันจะไปอยู่ด้านหลังแล้วพอปล่อยปุ๊บก็จะขึ้นกลับมาข้างหน้าเหมือนเดิมกดที่ปุ่มนะทำให้ลูกเล่นเนี่ยเล่นลำบากขึ้นนิดนึงแต่ว่าก็เพื่อความลื่นไหลของลูกเล่นเหมือนกันมีทั้งข้อดีข้อเสียเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับผมนะตรงนี้ก็จะเป็นสีเขียวๆนะครับผมเป็นช่องที่ แอล อี ดี เนี่ยจะผ่านออกมานะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นลำโพงนะนะรูปร่างหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับไม่ได้ต่างกับ ดี เอ็กซ์ มากเท่าไหร่นะเดี๋ยวไปดูลูกเล่นกันเลยนะครับผมในส่วนของลูกเล่นนะครับผมมีทั้งหมดสามโหมดด้วยกันนะโหมดแรกที่ถอดขั้นฐานมันจะเป็น JYAMATO Mode นะครับผมก็คือตอนนี้ JYAMATO เนี่ยใช้นะครับแล้วก็จะเป็นเสียงของ JYAMATO อะไรอย่างนี้นะครับผมโหมดที่สองจะเป็น JYAMATO Form นะครับตอนที่มิจินากะเนี่ยใช้แค่ตัว JYAMATO Buckle นะครับผมส่วนโหมดที่สามนะครับก็จะเป็นเสียงโหมดของ Zombie JYAMATO Form นะครับตอนนี้ใช้คู่กับ Zombie Wrist Buckle นะครับเสียงนักแสดงเนี่ยก็จะมีทั้งเสียงของมิจินากะแล้วก็เบโรบะด้วยนะครับผมแต่ว่าในโหมดที่สองที่เป็นแค่ JYAMATO เฉยๆเนี่ยก็จะมีแค่เสียงมิจินากะนะครับผมเสียงเอฟเฟกต์ก็จะแตกต่างกันออกไปด้วยนะครับเดี๋ยวไปลองเล่นกันกับโหมดของ JYAMATO กันเลยนะครับผมอ่า JYAMATO นะครับผมถ้ากดที่เสียงปุ่มนักแสดงนะครับผมเอ้ยปุ่มเสียงนักแสดงนะครับจะมีทั้งหมดหกเสียงด้วยกัน
じゃ、じゃ、じゃ、ジュラピラ、変身、変身、じゃーじゃー
ก็จะวนแล้วนะ
じゃ、
นี่
じゃ、じゃ。
แล้วเสียงเอฟเฟกต์นะครับผมสามารถกดตรงนี้ได้นะแต่ว่าเสียงปุ่มนี้มันดูหลวมๆกว่าแบบ ดี เอ็กซ์ นะแบบ ดี เอ็กซ์ มันจะแบบ fix แน่นๆมาเลยนะแต่อันนี้คือแบบมันอันนี้ได้ไม่รู้คนอื่นเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับผมอ่ามีทั้งหมดห้าเสียงด้วยกันนะครับมาก็จะเป็นเสียงตอนที่ตัว JYAMATO Buckle เนี่ยโผล่ออกมานะครับผมเป็นเสียงเอฟเฟกต์เป็นเสียงของ JYAMATO Rider นะครับเป็นเสียงโจมตีนะครับผมเป็นเสียงเหมือนกับแบบฟื้นคืนชีพอะไรอย่างนี้เนาะอันนี้จะเป็นเสียงแบบตอนกลายพันธุ์นะครับผมก็จะวนกลับไปแล้วประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวไปลองเล่นกับตัวเข็มขัดกันเลยนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมีกลไกที่ลำบากคนเล่นนิดนึงนะครับผมด้วยความที่ อ่าลูกเล่นเนี่ย มันปุ่มมันอยู่ตรงนี้มันโผล่ออกมาตรงนี้ใช่ไหมครับคุณผู้ชมทีนี้เวลา คือด้วยความที่มันไม่ได้อยู่ข้างหลังแล้วนะครับผมทีนี้พอเราสไลด์เข้าไปปุ๊บมันจะไปโดนปุ่มตรงนี้ นะครับผมที่เข็มขัดเนาะเออ ทีนี้พอใส่ปุ๊บ ตรงนี้ก็จะกดกับเข็มขัดใช่ไหมเล่นเสียงแปลงร่างแต่ว่าถ้ากดปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับไปเปิดใช้ท่าไม้ตายด้วยอารมณ์เหมือนใส่แล้วกดต่อมันจะเป็นท่าไม้ตายเนาะถ้าใครเล่นบ่อยๆของกีสนะ ทีนี้เขาจะแนะนำว่าให้เวลาใส่เนี่ยให้ให้ให้ดันมันออกมาข้างหน้าใส่แรงคือปกติเราใส่ไปเลยใช่ไหมแล้วก็ไม่ได้อะไรใช่ไหมแต่ให้เราเนี่ยเหมือนกับง้างให้มันออกมาข้างหน้าแบบใส่แรงให้ดันเข้าไปออกมาข้างหน้าไม่ให้ปุ่มมันไปโดนกับตัวบัคเคิลนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมลองใส่แบบปกติดูนะครับผม อ่ะจะสังเกตว่ามัน จะสังเกตว่ามันเป็นท่าไม้ตายนะครับผมจะจะจะ strike นะทีนี้ แปลงร่างเนี่ยทุกครั้งที่ใส่เนี่ยเขาก็เลยแนะนำว่าให้ง้างมันออกมานะครับผมแบบให้มันห่างจากปุ่มนิดนึงนะครับไม่ให้มันเล่นเสียงท่าไม้ตายตอนจะแปลงร่างนะครับอ่ะไป เอาใหม่นะครับผม ง้างมันออกมา ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเราสามารถกดเล่นเสียงแสดงให้ไปอยู่ตรงช่วงจุลปิระเฮนชินได้นะครับผมแต่ว่ามันจะไม่ได้มีเสียงเฮนชินพิเศษตอนจะแปลงร่างพอดีนะครับผมมันจะเป็นการไล่ dialogue ไปเรื่อยๆหกเสียงนั่นแหละนะครับทีนี้นะครับผมเสียงเอฟเฟกต์ก็จะเป็นเหมือนกับตอนที่ก่อนแปลงร่างที่กดเล่นทั่วไปนะกดค้าง เสียงร้องนะครับ เสียงโจมตีนะครับผม เสียงคืนชีพเสียง อ่ามิวเทชอ่ากลายพันธุ์นะครับเหมือนเดิมเลย ก็จะวนกลับไปเสียงร้องแหละถ้าไม่ตายนะครับผม ก็จะเป็นเสียงจ้าจ้าจ้า strike นะครับ ประมาณนี้นะ หมดแล้วสำหรับโหมดจามาโตะ ลูกเล่นก็เล่นง่ายนะครับผมแต่จะไปลำบากตอนที่ต้องง้างอันนี้ออกมานี่แหละนะใส่ปกติไม่ได้ ต่อไปนะครับผมโหมด JYAMATO Form
変身。
จะเป็นเสียงของจินากะพูดเฮนชินแล้วก็ทรมาน นะครับผมซึ่งโหมดนี้นะครับจะมีเสียงเอฟเฟกต์แค่เสียงเดียว นะแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะมีเสียงแสดงทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยสิบสามเสียงนะครับ
ジャマト、ここは。俺は確か死んだはず。
เป็นช่วงที่แบบ ได้สติตอนหลังจากคอแตกไปแล้วอะไรอย่างนี้เดี๋ยวกดค่อยๆฟังนะครับ
おい、動け。なんでだよ。おい、動け、動け。ああ、ああ。
ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปลองแปลงร่างกัน เราสามารถกดเสียงเฮนชินตอนที่เสียบเข้าไปได้แล้วนะครับผม ทีนี้นะครับผมเสียงเอฟเฟกต์ ก็จะเป็นเสียงระบบช็อตแล้วก็คืนร่างนะครับผมต่อไปนะครับผมท่าไม้ตาย อืมถ้าไม้ตายไม่ซ้ำนะครับผมกับโหมดที่แล้วเนาะทีนี้เราก็สามารถกด เล่นเสียงแสดงได้เหมือนปกติเลยนะครับผม อืมทรมานน่าดูเลยนะ
何も分かってない。
อืมประมาณนี้นะครับผม
今まで戦ってきたジャマトがどこから来てるのか。
ต่อไปนะครับผมเราก็สามารถแปลงร่างได้อีกแบบหนึ่งเหมือนกันในโหมดนี้นะครับด้วยการกดปุ่ม เสียงแสดงนะครับผมแล้วก็เสียงเอฟเฟกต์เนี่ยพร้อมกันนะครับ นะประมาณนี้ก็จะขึ้นเสียงมิจินากะเนี่ยร้องออกมาแล้วก็มีไฟสีแดงขึ้นมานะครับผมก็จะเข้าสู่โหมดนี้แหละทีนี้นะครับผมใส่เข้าไปเหมือนเดิม จะเป็นเหมือนตอนแปลงร่างที่ใช้ buckle อันนี้เป็นครั้งแรกนะที่แปลงร่างเสร็จปุ๊บก็จะคืนร่างเองนะครับผมทีนี้พอคืนร่างเสร็จปุ๊บเนี่ยตัว buckle เนี่ยก็จะกลับเข้าสู่โหมดก่อนแปลงร่างแล้วนะครับผมถ้ากดก็จะเป็นเสียงเอฟเฟกต์ก่อนแปลงร่างเนาะ เห็นปะ อ่าประมาณนี้นะครับผมโหมดต่อไปนะครับผมโหมด ที่เป็น Zombie JYAMATO Form นะครับ ซอมบี้นะเสียงเอฟเฟกต์เหมือนเป็นเหมือนกันนะครับผม เป็นเหมือนกับ Rest Buckle เนี่ยผิดพลาดอะไรอย่างนี้นะส่วนเสียงแสดงเนี่ยจะมีทั้งหมดทั้งสิ้น สี่สิบเอ็ด เสียงนะครับผมมีทั้งเสียงของมิจินากะแล้วก็เบโรบะเลยนะครับ
お前も仮面ライダーか。なら、ぶっ潰す。これは俺のバックルだ。誰にも渡さない。
ตอนที่จะเอา ซอมบี้ Rest Buckle คืนนะครับ
お前らが何者だろうが、何を考えてようが、そんなことはどうだっていい。俺の願いを叶えるために、お前らを利用させてもらう。お前のくだらないね。
イッチ、ヤマトになりかけているあんたにもエントリー権はある。期待してるわ。
物好きな女だ。
私があんたを気に入ったのはね、仮面ライダーに敵意をむき出す、不屈の精神よ。ヤマトになりかけてでも生きるあんたを見て決めたの。共に世界を変えようってね。人間がみんな不幸になる。ゾクゾクするような世界を私に見せて。
ทีนี้นะครับผมเราก็สามารถเอาวันนี้มาแปลงร่างด้วยกันได้นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยในคู่มือเขาแนะนำว่าให้ใช้เป็นโหมดของโหมดปกตินะครับที่ไม่ได้มีเสียงเอฟเฟกต์ เลือกเป็นโหมดซอมบี้ปกตินะครับทีนี้ไอ้ข้อเสียที่ผมบอกว่ามันต้องง้างขึ้นมาให้มันเลยปุ่มออกมาเนี่ยมันมีเหตุผลนะครับที่ ปุ่มมันเลื่อนขึ้นมาแบบนี้ถ้าใครเคยมี ดี เอ็กซ์ อันนี้เนี่ยจะรู้ดีนะครับผมว่าตอนเล่นกับซอมบี้เนี่ยเวลาเราใส่ปุ๊บเราต้องกะ timing ดีๆนะครับผมตอนที่จะหมุนตัวซอมบี้ Rest Buckle เพราะว่าถ้าเราหมุนจังหวะไม่ตรงเนี่ยมันจะกลายเป็น Hyper Zombie Strike สักอย่างหนึ่งนะครับเป็นท่าไม้ตายเลยมันจะเป็นเสียงแปลงร่างนะครับผมซึ่งอันนี้เขาทำมาเพื่อให้เราใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยเราไม่ต้องกะ timing อะไรอะไรอย่างนั้นแล้วนะครับผมเราสามารถหมุนแล้วให้มันขึ้นเสียงซอมบี้ แล้วตามด้วยจามาโตะได้เลยหรือจามาโตะก่อนแล้วค่อยตามด้วยซอมบี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมไม่ต้องไปคอยกะจังหวะ ถูกไม่ถูกแล้วนะครับผมแต่แรกมันกับเราต้องง้างเพื่อไม่ให้มันโดนปุ่มอันนี้ก่อนเพราะว่าถ้ามันโดนปุ่มแล้วเนี่ยเข็มขัดมันจะรู้ว่าเออเราแปลงร่างไปแล้วตอนใส่ buckle อะไรอย่างนี้เนาะแล้วพอถ้าเราหมุนอันนี้ทีนึงมันก็จะกลายเป็นท่าไม้ตายอะไรอย่างนั้นนะครับผมอันนี้ก็แก้ทางมาอย่างดีเลยแต่ว่านั่นแหละข้อดีข้อเสียนะครับผม อ่าแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวลองแบบหน่วงเวลาดูนะให้ซอมบี้ขึ้นท้ายๆบ้างนะครับ ประมาณนี้นะครับผมถ้าเป็น ดี เอ็กซ์ ปกติเนี่ยเราไม่มีเวลามานั่งหน่วงอย่างนี้แน่นอนนะครับผมหรือว่าต้อง แบบจะหมุนตอนไหนก็ได้ตอนช่วงแปลงร่างเพราะว่ามันต้องกะ timing เป๊ะๆถึงจะขึ้นซอมบี้เฉยๆได้ไม่ได้เป็นแบบ Hyper Zombie Strike อะไรอย่างนี้นะครับผมก็ ก็ก็แก้มาแล้วแหละแต่ว่ามันก็ลำบากตอนเล่นอย่างที่ผมบอกว่ามันต้องคอยง้างอะไรอย่างนี้นะไม่ให้มันไปโดนปุ่มที่เข็มขัดด้วย นะครับทีนี้เสียงเอฟเฟกต์นะครับผมกดค้างดู ก็จะเป็นเสียงแบบโจมตีนะครับผมเสียงพูดเนี่ยก็พูดได้ปกตินะครับผม
お前の趣味なんてデザ神だろう。
ようこそ、ジャマトグランプリへ。
ประมาณนี้นะ
私がゲームマスターのベロバよ。
ถ้าไม่ตายนะครับ แค่นี้เลยนะครับผม แต่ในเมื่อตัวนี้เนี่ยมันให้โหมดจามาโตะมานะครับผมก็เอาซะหน่อย มันจะมีเสียงช็อตออกมาด้วยนะครับผมประมาณนี้เนาะถ้าไม่ตายก็ปกติ ประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าผมเปิดโหมดจอมาโตะด้วยก็จะมีเสียงแบบไฟฟ้าช็อตเข็มขัดพังๆหน่อยมาจากเสียงของฝั่งซอมบี้นะครับผมทีนี้เสียงเอฟเฟกต์ก็เหมือนกัน เหมือนเดิม นะครับผม ถ้าไม่ตาย ประมาณนี้นะครับผมเรื่องก็จะหมดแค่นี้นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวเจ้าตัว Premium ดี เอ็กซ์ Memorial JYAMATO Buckle นะครับผมก็ลูกเล่นใช้ได้นะครับผมก็คือแก้ทางมาอย่างดีแหละเนาะไม่ให้เสียงท่าไม้ตายมันขึ้นตอนที่จะหมุนตอนแปลงร่างฝั่งซอมบี้แต่ว่าก็แลกมากับการที่เราต้องง้างนะไม่ให้มันไปโดนปุ่มที่เข็มขัดนั่นแหละอย่างที่ผมบอกไปเนาะ ก็ดีกว่าที่ต้องมานั่งคอยกะจังหวะเนาะอันนี้คือเราสามารถเลือกเองได้เลย นะครับผมคือเราสามารถควบคุมได้นั่นแหละนะครับไม่ใช่แบบอันนี้ต้องแบบต้องมาคอยลุ้นว่าระบบมันจะ พอดีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะเราสามารถควบคุมได้ผ่านการ <laughs> ง้างมันก็จะไม่ใช่วิธีเล่นที่ ดีนะครับผมแต่ว่ามันก็เป็นทางเป็นการแก้ปัญหาที่โอเคสำหรับบันไดนะผมก็เห็นมีคนโมอยู่นะคนญี่ปุ่นโมแต่ผมไม่ได้อยากไปยุ่งอะไรละเพราะว่า อันนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีราคาเหมือนกันนะเป็นของที่แพงกว่า ดี เอ็กซ์ ขึ้นมาประมาณหนึ่งก็ไม่ได้อยากไปยุ่งอะไรกับมันมากนะครับ <laughs> ถ้าใครสนใจนะครับผมก็ลองไปหาดูในแอปส้มไม่ก็ในกลุ่มได้นะครับผมไม่แน่ใจว่าในกลุ่มเนี่ยมีคนขายอยู่หรือเปล่านะครับผมไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะตอนนี้นะครับอาจจะยังไม่เข้าก็ได้สำหรับร้านอื่นนะครับผมก็ลองหาหาดูนะครับราคาประมาณ หนึ่งพัน ต้นๆนะครับไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย กำลังดีเลยนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยลูกเล่นอะไรเป็นยังไงนะครับผมเล่นยังไงลำบากขนาดไหนนะครับแล้วถ้าใครมีข้อมูลตรงไหนสงสัยก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับผมหรือว่าถ้าผมตกหล่นข้อมูลตรงไหนอยากที่จะเสริมเพิ่มเติมข้อมูลอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เช่นเดียวกันนะครับผมมาพูดคุยกันก็ได้นะชิวๆนะครับผมหรือถ้าอยาก support ผมโดยตรงเลยก็สามารถกด Super Thanks ได้เช่นเดียวกันตรงใต้ล่างชื่อคลิปนะครับหรืออยากติดตามพวกไลฟ์สไตล์การเก็บของเล่นของผมก็สามารถติดตามได้ใน ไอ จี นี้นะครับเพราะผมจะลงพวกแบบ ข่าวสารต่างๆบนเรื่องของเล่นอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็มีไลฟ์ด้วยนะเวลาได้ของใหม่มาก็จะแบบเช็คตำหนิอะไรอย่างนี้ใครอยากเป็นสักขีพยานด้วยกันก็มาจอยกันในไลฟ์ได้นะครับผมและที่สำคัญนะครับผมขาดไม่ได้เลยก็คืออย่าลืมกด subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยเวลามีคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนขึ้นมาเป็นเบนแรกกันนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ